เคเรส
บินมาแล้วครับ
เกสเซิร์ตครับบินมามอสไม่มีฟิกเกอร์และเคเรสไปโดนตรงนั้นครับโอ้โห
อุ้ย
double trouble สวยมากครับดักไปจังหวะทางผีผ้า ครับชีวิตของบุรีรัมย์ ก่อนในทีมไฟก็คือโมซาร์ทนี่แหละ
โอ้โหควงไม่โดนนะจะโอ้ต่อยสวนด้วยมาเป็นไงครับผมแอโรคอสไม่โดนแต่ขอขอไถเข้ามาหน่อยครับผมไม่ใช่นักกีฬาแต่เป็นนักไถ
โอ้โห
กันครับสำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ ข้างครับเต๋าเคลียร์ก่อนแล้วฟิกเกอร์เข้าไปเกี่ยวใส่ดับเบิลฟิกแต่เหมือนจะไม่ได้เล่นต่อแล้วเป็นมอนครับฟิกเกอร์ไปด้านหน้าแล้วเสียชีวิตทันทีครับตรงนี้เต๋ามาหมดมือเลยครับไม่รอดเหมือนกันครับท่านตัวฮิวเข้ามาตรงนี้เหมือนกับเข้ามาคนละทิศคนละทางแล้วมาทีละคนครับก็ไม่ไหวเหมือนกันไปรีบอยู่ตรงกลางแบบนี้แล้วแตกพ่ายครับ โอ้ล้มระเนระนาดครับมากันเรียงหน้าเรียงคนแบบ
ยืนมาชุดใหญ่ฮะทางด้านของแฟนเยอร์
โมซา
รู้ว่าเหมือนจะยืนไม่ไหวแล้วโมซาร์ทรอดูอยู่แล้ว
มา
แล้วดูตามงัดตรงนี้เสียป๊อปไปแล้วด้วยครับตามมาชุดใหญ่โมซาร์ทขาไปหมดแล้วเหมือนจะเสียเยอะด้วยครับทางฝั่งของ เค โอ จี ด้านหลังเต๋าพยายามดักอยู่แล้วเก็บตัวของดีนิดได้ฮะทำได้ดีสองคน เต๋ากับมอนแล้วจะออกไม่ได้ติดอยู่ในนี้ตรงนี้มอนฉีกขวาแล้วเบขวามาอย่างเดียวฟิกเกอร์ตามมาทางด้านของโมซาร์ทเอาเรื่องที่พคิวเก็บไปแล้วเต๋าไม่มี
สี่หรือเปล่า
เป็นมอนที่ไม่มีผู้มันกล่าวไว้ฟิกฟิกงัดไปแล้วดูฮะ
โอ้โห ครับแล้วตัวนี้รู้ตัวว่าจะโดนปิดแล้วแกนวับ ทำงานมาทันหรือเปล่าเอาเกี่ยวทันครับบัตเตอร์ไฟแดนมันโดนเกตเซิร์ดนะเกตเซิร์ดบอกอันสวนดิครับไฟเปอร์ใส่ไว้พี่โทนี่ต้องมีมาร์คออฟฟอสครับตรงนี้ตัวนี้กลางในจะเลียมช่วยอยู่เกตเซิร์ดแต่โดนแฮปปี้ครับรับสวนนะแล้วกลายเป็นว่าได้ทั้งสองสกอร์เลยครับ
โอ้ จุกยับเลยฮะ double kill เป็นของแฮปปี้ไป